สวัสดีค่ะ วันนี้อัลญ่าจะทำเมนูแกงเหลืองผักแพวปลากระเบนหรือฆูลาอีแกตูกอค่ะ เริ่มทำกันค่ะ เกลือ ตะไคร้ ข่า ขมิ้น มะพร้าวคั่ว กระเทียม หอมแดง กะปิ น้ำกะทิ น้ำตาลแว่น ปลากระเบนล้างด้วยเกลือ หลายๆรอบจนไม่มีกลิ่นคาว ส้มแขก ผักแพว รสชาติออกเค็มตามด้วยหวานนะเปรี้ยวนิดๆ ขอบพระคุณค่ะสำหรับการรับชม อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อไม่พลาดเมนูใหม่ๆ แล้วก็แชร์ส่งต่อให้กับคนที่เราปรารถนาดีสำหรับวันนี้อันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย Alyaa World